สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอนิ่มบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ ในหัวข้อก็คือนะคะ จะเป็นคลิป random เนาะคุณจะไม่เห็นชั่วโมงไหนตอนไหนปีไหนก็ได้นะคะไพ่วันนี้ของหมอก็คือนะคะ วงเล็บเนาะฝากบอกหรือว่าฝากขอบคุณนะคะ คนที่เคยดูถูกเหยียดหยามเราไว้เนาะในวันนั้นค่ะ ในวันนี้คุณได้ก้าวผ่านความเขาเรียกอะไรนะ ความโชคร้าย ความที่เราตั้งต้นไม่ได้ หรือการเริ่มต้นใหม่ของเราที่เริ่มจากศูนย์ก็ได้นะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำเนาะต้องขอบคุณเขามากๆจริง ๆ แม้กระทั่งคนรักคนในครอบครัวนะคะ หรือคนที่เราไว้ใจหรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงนะคะญาติพี่น้องที่เคยดูถูกเหยียดหยามเราไว้ก็ได้นะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะ อธิษฐานจิตเอ่ยชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะ หากใครเข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอ เม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะอ่ะหมอขออนุญาตจับไพ่เลยนะคะ ขอให้ไพ่ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามาเนาะคะ วันนี้หมอใช้ไพ่นะคะ ความโชคดีมีสุขเนาะก็ขอให้คุณสำเร็จดังไพ่นะคะ ชื่อไพ่ก็เป็นสิริมงคลอยู่แล้วนะคะ ขอให้ยิ้มรับวันใหม่ที่ดีนะคะ ขอให้ก้าวผ่านนะคะ อะไรปัญหาอุปสรรคของคุณไปได้แล้วนะคะ ในวันนี้นะเรามาดูกันเลยค่ะ ให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำค่ะ นะคะ ตัวคุณเองเนาะในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ใน 2-3 ปีย้อนหลังไปเลยละกัน โดนดูถูกเหยียดหยามมาเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานคนทำงาน หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวคนใกล้ชิดก็ไม่ชอบไม่สนับสนุนเรา ยามเรามีนะคะเขารักเขาเอ็นดูเขา support เราทุกอย่างเขาดูเขาเรียกอะไรอะเรา support เขาทุกอย่างนะคะ แต่เวลาที่เราไม่มีตกอับ แม้แต่ข้าวขนมน้ำเขาก็ไม่หยิบยื่นให้เรานะคะ ในวันนี้เนาะคุณได้ก้าวพ้นสัจธรรมชีวิตตรงนั้นมาแล้วเหมือนว่าคุณเวียนว่ายตายเกิด พ้นจากเขาเรียกอะไรเหมือนคนที่ตายทั้งเป็นตายแล้วเกิดใหม่ที่หมอบอกลักษณะประมาณนี้เพราะว่ามีคนจ้องที่จะทำร้ายคุณหรือว่าจ้องที่จะเห็นแก่ตัวเอาแต่ประโยชน์ส่วนตัวของเขานะคะ ไม่คิดถึงตัวเราเนี้ยคือเขาพร้อมจะเหยียบย่ำทำร้ายความรู้สึกเราได้ตลอดเวลาแม้กระทั่งบางทีคนรักคู่ครองนะคะก็ทีเนาะขนเงินขนทองไปดูแลคนอื่นปนเปื้อผู้หญิงอื่นก็ได้หรือว่าไปปนเปื้อผู้ชายคนอื่นก็ได้ที่หมอบอกไพ่ของหมอ มันอาจจะสลับสับเปลี่ยนกันได้ ผู้หญิงเข้ามาดูหรือเป็นผู้ชายเข้ามาดูก็ตามนะคะ ตัวหมอเองเนาะหมอต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อนเพราะไพ่ไม่ได้เจาะจงใครนะคะและสิ่งที่หมอบอกเนี่ยในวันนี้คุณก้าวผ่านความทุกข์ความยากมาแล้วบางคนตกงานแล้วตกงานอีกหางานทำก็ไม่ได้จากคนที่เคยมีอันจะกินนะคะ ชีวิตร่ำรวยสุขสบาย หรือบางคนบางกรณีไม่ต้องร่ำรวยมากค่ะ อยู่มีกินมีใช้สบายๆนะคะ มีที่ทางนะคะ มีทรัพย์สินเงินทองสุดท้ายก็ต้องหมดเพราะว่าคำว่าครอบครัวนะคะ คนใกล้ตัวคนใกล้ชิด หรือบางทีไปแบกหน้านะคะ กู้หนี้ยืมสินให้เขาสุดท้ายกลายเป็นเราที่เดือดร้อนเองก็ได้ในไพ่วันนี้เนาะสิ่งที่หมอบอก พอคุณก้าวผ่านแล้วคุณมีสติมากขึ้นนะคะ บางคนบางกรณีอาจจะหันมาสวดมนต์ไหว้พระนะคะแต่ก่อนอาจจะสติสตังเตลิดไม่มีกระจิตกระใจอยากทำบุญทำทาน แต่ตอนนี้คุณกลับมาแล้วพร้อมที่จะทำบุญทำทานสนับสนุนงานกุศลต่างๆ หรือแม้ทำ5 บาท 10 บาท คุณก็ได้กุศลผลบุญนะคะ คนที่มันคิดไม่ดีคิดไม่ซื่อกับคุณเนี่ยค่ะมันได้ผ่านไปแล้วในชีวิตคุณณตอนนี้นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่และหมอถึงบอกว่าหัวข้อนะคะคุณต้องขอบคุณคนที่เขาทำให้เราอะ ตื่นขึ้นมานะคะ ตื่นรู้ว่าวันนี้เราควรจะทำยังไงรักใครมากขึ้น อันดับแรกคือเราต้องรักตัวเองมากก่อน เพราะว่าเราเคยให้ค่าให้คุณค่าคนในบ้านคนในครอบครัวแม้กระทั่งเจ้านายลูกน้องเราให้ใจเกินร้อยสุดท้ายเขากลับคิดคดทรยศเรานะคะ เอาเปรียบหรือบางคนอะคดโกงเราในเรื่องการเงินการทำงานลักษณะประมาณนี้หรือว่าหวานพื้นเขาหวังผล แล้วเขาเป็นคนที่แบบว่าหน้าเนื้อใจเสือค่ะไม่มีความเห็นใจเราพอเวลาเราเดือดร้อนขอความช่วยเหลือแล้วกลับไปขอความช่วยเหลือหยิบยื่นใครก็ไม่เข้ามาช่วยเหลือเราแต่เวลาตอนเรามีใครก็อยากเข้าหาเราเนาะในไพ่วันนี้ สิ่งที่หมอบอกแล้วบางคนบางกรณีอ่ะบ้านอยู่ใกล้ชิดบ้านใกล้เรือนเคียงพี่น้องกันแท้ๆนะคะคำพูดคำจาเนี่ยพูดง่ายๆว่า เหมือนหมาไม่แดกอะที่หมอบอกขอพูดภาษาหยาบๆหน่อยเนาะต้องขอโทษด้วยนะคะเหมือนหมาไม่แดกอะค่ะเวลาเรามีอันจะกินพูดดีกับเราพอเราไม่มีแล้วไม่ดูดำดูดีเราหรือไม่สนใจเลยหรือบางทีว่ากล่าวเราเสียหายทำให้เราเจ็บปวดเสียใจทั้งๆที่เราก็เป็นคนช่วยเหลืออบอุ้มเขาบางคนบางกรณีซื้อที่ซื้อทางให้เขาปลูกบ้านปลูกช่องบางคนบางกรณีนะคะช่วยเงิน support นะคะบางทีเจ็บป่วยเราช่วยเหลือเขาหรือบางคนบางกรณีก็ปลูกบ้านปลูกช่องให้โดยซ้ำหรือออกค่าบ้านให้ลักษณะประมาณนี้ที่หมอบอกนะคะเวลาเดือดร้อนเราพึ่งพาใครไม่ได้แต่ตอนที่เรามีเราเดือดร้อนเขาวิ่งเข้าหาเราเขาเดือดร้อนเขาวิ่งเข้าหาเราเราพร้อมช่วยเหลือหรือสนับสนุนวันนี้ กฎแห่งกรรมตัวนี้มันยุติธรรมและมันย้อนกลับหาหรือตอบสนองเขาคนที่คิดไม่ดีคิดไม่ซื่อกับคุณหรือพูดจาให้เราเสียหายนะคะ ทับถมความรู้สึกเราเจ็บช้ำน้ำใจนะตอนนี้ชีวิตเขาจะเริ่มตกต่ำลงทำอะไรทำมาหากินก็ไม่ขึ้นไม่เจริญนะคะช่วงแรกๆอาจจะทำมาหากินขึ้นบางคนบางกรณีอาจจะจับเงินสีเทานะคะทำงานที่ไม่ดีผิดกฎหมายเขาก็อาจจะได้รับนะคะโทษทางกฎหมายนะที่หมอบอกเนาะบางคนบางกรณีก็เหมือนตกนรกแทนละค่ะเพราะว่าจิตใต้สำนึกเขาในใจพูดจาไม่ดีคิดร้ายให้ร้ายคนอื่นนะคะวาจาก็จะทำให้เขาว่าเสื่อมเสียตัวเขาเองนะคะบางคนหมดบ้านผีพนันเข้าสิงค่ะรถบ้านที่อยู่ที่ดินที่ทำมาหากินนะคะหมดไปเช่นกันสิ่งที่หมอบอกนะคะวันนี้คุณ กลับมามีสติมากขึ้นนะคะรู้จักใช้เงินแล้วไม่เอาเงินไปทุ่มเทเพื่อใครมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นที่บ้านนะคะญาติพี่น้องนะคะพ่อแม่หรือบางคนบางกรณีแฟนคู่กรณีต่างๆที่หมอบอกวันนี้คุณรักตัวเองมากขึ้นแล้วแคร์ตัวเองมากขึ้นคุณรู้แล้วว่าสัจธรรมชีวิตมันเป็นยังไงตื่นรู้ได้ด้วยตัวเองเนาะในไพ่วันนี้คุณจะรู้สึกสงบจิตสงบใจ ใครทำยังไงได้อย่างนั้น คุณจะย้ำกับตัวเองเสมอว่าเราคิดดีทำดี คุณก็จะเดินในชีวิตที่ดีนะคะ มีความดีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคุ้มครองช่วยเหลือสนับสนุน แล้วคุณเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรนะคะ หรือบางครั้งเราล้มแล้วเราลุกขึ้นได้ มันเริ่มจากศูนย์ มันไม่มีคำว่าสายในไพ่วันนี้นะคะ หมอเชื่อว่าดวงคุณพลิกชะตาชีวิตนะคะ จากร้ายจะกลายเป็นดีจากคนที่เขาให้ร้ายป้ายสีเรา มันจะปรับเปลี่ยนไปแล้ว ถ้าเกิดคุณเขาเรียกอะไรนะ หมดเงินหมดทองไปกับของพวกนี้ที่หมอบอกอาจจะได้มีการเริ่มต้นทำธุรกิจกิจการใหม่ๆ หรือว่าเจอคู่ที่ดีคนที่ support สนับสนุนคุณนะคะ อาจจะเข้ามาช่วยเหลือเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรือมีสามีอยู่แล้วนะตอนนี้ ซื้อที่ดินให้ใหม่บ้านใหม่รถใหม่คำดูถูกเหยียดหยามจากชาวบ้านหรือเพื่อนร่วมบ้านที่หมอบอกลักษณะประมาณนี้คนในครอบครัวค่ะเขาก็จะหยุดดูถูกคุณเพราะว่าคุณมีแล้วในสิ่งที่หมอบอกนะคะ แต่ตอนแรกเราอาจจะล้มลุกคลุกคลานนิดนึงชีวิต อาจจะมีการเปลี่ยนผันในชะตาชีวิตมากขึ้น แต่คุณก็ดำเนินมาได้ด้วยตัวคุณเอง แล้วคุณมีความเข้มแข็งอดทนนะคะ อุปสรรคคุณฟันฝ่าได้วันนี้คุณชนะอุปสรรคแล้วหมอขอให้ชีวิตคุณนะคะ หลังจากนี้ไปมีแต่ความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จมีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเอง แล้วก็กลับมามีกิจการที่รุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครอยากได้ที่ดินขอให้ได้ที่ดินใครอยากได้รถขอให้ได้รถ ใครอยากได้บ้านขอให้ได้บ้าน ใครอยากได้เงินนะคะ ก็ขอให้ขยันทำมาหากินแล้วก็เงินทองมันจะเข้ามาหาเรานะคะ สิ่งที่หมอบอกเราต้องรู้จักประหยัดอดออมเนาะแล้วก็ต้องรักตัวเองมากขึ้น อย่าไปเยียวยาคนอื่นมากกว่าตัวเองนะคะ มันจะได้ไม่ ตกที่นั่งลำบากเหมือนที่หมอบอกนะคะหมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอให้เจอคู่ที่ใช่ศีลเสมอกันนะคะ แล้วประสบความสำเร็จร่ำรวยทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ